อันนี้ของใครของเราเหรอ
จ้า เอาซอสอะไรนะคะพี่
กูได้ยินนะ
มายองเนสกับ
อะไร อะไรได้ยินกูได้ยิน
กู ได้ยิน
นี่ วันนี้เปลี่ยนเมนูพริกเผาหมูหยอง
ไปไหนอะตอง
เอาใหญ่ๆไม่ถึงน้อง
ลองอยู่ข้างใน
น้องจะหล่น
โอ้ยปีนไปแล้ว <laughs> เอาเอาเอาระวัง
ก่อนเราก็รอหัวเราะ
โอ้ยมันจะทิ่มหัวไป
เตรียมตัวหัวเราะนะ
เตรียมตัวหัวรอดเลย แล้วทีนี้พี่ก้อยก็โดนน้องตี น้องก็โดนตี โดนตีเขาเรียกว่าทวดก่อย
ไปฝนกินนะลูก
<laughs>
โดนตีตีตี
ดีนะเขาไม่ค่อยงอแงแล้วฝน
ตีตูดเป็นยุงลายเนี่ยหรอ
เป็นยุงลาย
จอดจอด
ค่ะ
ที่จอด
ดมรจอด ยี่สิบบาทค่ะ ใส่ถุงหิ้วไหมพี่
ไม่ใส่นะกินเลย
จอนอดจอด
นี่ได้แล้ว
เมื่อไหร่คนนี้จะได้
รอก่อนนะลูกใจเย็น
ได้แล้วได้แล้ว หมูหยองพริกเผา อืม อืม นั่นสวนยำ กินไปด้วย สนุกกลับก่อน
ขาขึ้นก่อนได้เล่นเอ๊ นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
อยู่ทางสวนหย่อม ไปกลับปะ
ได้ไหมอ่ะ แม่โตเกียวหนูอ่ะ
เอ้า
โชมีเด็ก คืออะไรเอาหนูบอกหลายรอบแล้วว่าจะเอาโตเกียว
บอกตอนไหนไม่ไป